ก่อนเคยเดินสวนกัน
แน่
โอ้ย น่ารักจังพี่เจด
เจ็ด
คิงอันนี้พี่เนทครับ
เน็ตหล่อนะหน้าคม
หล่อมาก
เออ อันนี้พี่เจมส์
นะเด็กฝึกงาน
น้องไม้ครับ
โอ้ยอยากโดนทุบ
ละมุนละไมมาเนี่ยต้องเป็นคนกลาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยเจมส์เกาหลีมาก โอ้ เท่มากเท่มาก
ต้องให้พี่เจตคนกลาง
คนกลาง
วันนี้มานั่งทำ reaction เป็นไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรไว้เลยว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนรู้อยู่แล้วแหละว่าพี่ๆแต่ละคนน่ะเป็นยังไงบ้างNUNGNARONG Carnival Fan Meet นะครับผมกับพี่ทอมมี่ก็แบบว่าไปนั่งอยู่หน้าเวทีเลยแล้วก็ดูแล้วก็ได้โดนพี่สไปซ์ส่งมาให้เต้นเต้นเต้นอะไรด้วยใช่ไหมนั่นแหละก็รู้แล้วว่าNUNGNARONGเป็นคนสนุกอยู่แล้ว
ครับ
ก็เข้ามาก็กะมาแค่แบบว่ามาสนุกเฉยๆเลยแบบมีอะไรก็สนุกดีแหละ
เอวลั่นปัด
เพราะงั้น
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ไม่แต่เราอ่ะมันมีบางช็อตที่เราอ่ะเล่นอยู่บนเวทีแล้วเราหันไปมองพวกเธอพวกเธอตั้งใจดูบ้างเลย พวกเธอ
ตั้งใจดูมาก
คือพี่ทอมมี่คือนั่งดูอย่างเงี้ย
ไม่ คือแบบว่าเอาจริงๆแบบว่าเราพูดก่อน กับจิมมี่ตอนที่ดูโชว์อยู่บอกว่าเฮ้ยพี่เจมส์พวกพี่ๆหนังหน้าโรงนี่ทำดีมากเลยนะหมายถึงว่าตอนเปิดตัวคืออลังการมากนะ
ครับ
สุดปัง
ที่ผมรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยดีจังเลยอ่ะมีอีกเรื่องนึง
อะไรครับ
ที่ผมคุยกันคือแบบผมมาสงสัยถึงมาถามพี่ถึงวันเนี้ย
ว่า
พี่กับ
พี่ดี
แล้วก็คือคุยกับจิมมี่บอก
อ๋อคือนั่งคุยกันเลยเหรอ
ใช่นั่งคุยกันเลยครับ
คุยกันเลยบอก
อ่ะเดี๋ยวเราสมมติเหตุการณ์วันนั้นปุ๊บ5 4 3 2 1
เฮ้ย พี่ดีนแม่งหล่อนะพี่ดีนแม่งเป็นพระเอกได้เลยอะอะไรเงี้ยผมพูดอย่างนี้เลย
เท่จริงพี่คนเนี้ย
เสร็จปุ๊บแล้วก็คือผมไม่ได้ถามหรอกว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่ากับจิมมี่ผมคิดในใจว่าเชี่ย พี่เขาเป็นแฟนกันแน่เลยเว้ยต้องเป็นคือแล้วก็ผมจำที่พี่บอกว่าพี่ชมพี่ดีนอ่ะพี่บอกว่าเห็นแบบดีนิ่งๆอย่างเงี้ยเราแบบ เขาเป็นคนดีมากนะเขาเป็นคนที่แบบตอนที่เราเครียดๆเราไม่มีอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเปิดประตูไปแล้วเราเจออะไรนะที่เขาแบบเอากล่องมาให้เราแบบประทับใจ
โอ้ยแกเอาจริงปะ
ไม่ดูจริง
พี่นั่งข้างๆมันพี่ยังจำไม่ได้
จำไม่ได้
พี่เป็นคนที่แสดงความรู้สึกตรงๆชอบคือชอบรักคือรัก แล้วพี่เป็นคนไม่แบ่งประเภทว่านี่คือความรักที่มีให้เพื่อนนี่คือความรักที่มีให้น้องนี่คือความรักที่มีให้แฟนนี่คือความรักที่มีให้พ่อแม่ พี่เป็นคนที่บอกว่าถ้ารักคือรักฉันจะไม่แบ่งประเภทว่ารักแบบไหนต้องบอกรักก่อนที่จะไม่มีโอกาสบอก
ทริคนี้คือแบบการที่แบบบอกรักแล้วแบบไม่แยกแยะใครเป็นอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่ผมเคยได้ยินเลยแล้วผมรู้สึกมันดี
พี่เป็นคนอย่างนั้นจริง
พี่อ๊อฟผมรักพี่นะ
เออ อย่านะอย่ามาซึ้งนะ ไม่นั่นแหละ
เอาหน่อยพี่ออฟผมก็รักพี่นะครับ
สบายใจแล้ว
เหมือนงานวันพ่อเลยอ่ะ เหมือนแบบ
เหมือนตอนอยู่มัธยมอ่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามสายฟ้าซนแล้วก็ WHY R U มาตั้งแต่แรกนะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นนะฮะกว่าจะจบได้หรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เราผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะกลับมา support เรายังติดตามพวกเรายังรักตัวละครของเราอยู่อย่างเงี้ยก็ ขอบคุณนะครับที่มาส่งกันจนวันสุดท้ายนะฮะขอบคุณมากครับ
ก็อาจจะมีคนรู้อาจจะมีคนไม่รู้นะว่าอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยนะฮะที่แบบว่าได้เข้ามาทำตรงนี้จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณ WHY R U เนี่ยแหละครับที่แบบว่า ให้โอกาสผมได้มาเล่นตรงนี้เนาะจริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ทุกคนเนี่ย ไอเด็กจิมมี่จิมมอยคนนี้มันก็คงจะยังอยู่ที่เก่าที่เดิมอ่ะ ก็เหมือนเติบโตกันแบบไปด้วยกันเนาะจริงๆก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆด้วยเนาะที่แบบว่าตอนแรกก็นึกว่าจะโดนแกล้งแล้วนะนึกว่าแบบว่าอุ้ยจะทำจริงไหมเนี่ยไม่ทำหรอกมั่งเลยแต่สุดท้ายก็ทำให้ดูจริงๆด้วย
แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่พี่เจคนกลางไปรอดูพี่เจคนกลางว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ฉันว่าพี่เจคนกลางเนี่ย
เอาตาย
เอาตายอยู่เพราะว่ามีประสบการณ์จาก WHY R U แล้วก็สายฟ้าซนมาแล้วการแสดงทุกคนก็น่าจะ up ขึ้นมาอีก
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณมากครับ
มาจบสุดท้ายแล้ว best scene
best scene ของเราฉันขอก่อนฉันกดฉันมีสองอันและฉันขอพูดสองอันไม่มีใครมีสิทธิ์เถียงฉันจะพูด best scene ที่ฉันเลือกเลยฉากก่อนนอน ที่นอนคุยกันบนเตียง
คือของสายฟ้าซน Story ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ของ WHY R U หรืออะไรทั้งหมด
ของสายฟ้าซน Story ฉากที่ใส่ชุดนอนอะสำหรับบางคนหรือสำหรับบางคู่อะ ที่เขาสามารถแสดงความรู้สึกได้ 100% อะมันคือที่ที่เขาอยู่ด้วยกันสองคนจริงๆซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าความ private ที่สุดคือห้องนอนก่อนที่เราจะหลับตานอนมันเป็นฉากที่ไม่โดนสังคมบีบบังคับ มันเป็นฉากที่สภาพแวดล้อมไม่เกี่ยวข้อง มันเป็นฉากที่ไม่มีสายตาคนรอบข้างมันเป็นฉากที่ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแสดงความรู้สึกอื่นนอกเหนือจากความรู้สึกที่เรารู้สึกจริงๆก็เลยชอบฉากนี้มากๆ
ใช่ความใกล้ชิดอย่างมากด้วย
ใช่ ถ้าวันหนึ่งเราได้แบบนอนซบคนที่เรารักแล้วได้พูดความในใจมันต้องดีมากๆแน่ๆเลย ก็เลยชอบฉากนี้
โอเค
อีกซีนหนึ่งคือซีนที่ ห้องครัว
ใช่ฉันก็ชอบฉากนี้จ้ะ
ฉันชอบฉากห้องครัว
ไม่ไหวแล้ว
แม้ว่าฉันจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วมันคงไม่ได้หยุดแค่นั้นนะแต่คือแบบ ไม่มีทางที่มันจะอยู่แค่นั้นในความเป็นจริงปฏิเสธไม่ได้
แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันหยุดแค่นั้น
ถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆเลยคือมันคือความกระเฮี้ยนกระหือรือ เข้าใจป่ะมันคือความแบบ
ชีวิตคู่ของเขา
ความต้องการของคนสองคนที่พุ่งเข้าใส่กัน
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
แบบรู้กันอะ
มันเหมือนที่เราแบบไม่ได้เจอใครนานๆแล้วพอได้เจอกันแล้ววิ่งเข้ากอดกันอ่ะมันเป็นการปะทะกันของอารมณ์ของความต้องการ
ใช่ไหม
เรารู้สึกว่าแบบเล่นดีจังเลย
เรารู้สึกว่าซีนนี้จังหวะมันดีด้วยมันดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้เล่นเพื่อรอซอนมาเขาเล่นไปเรื่อยๆแล้วซอนค่อยมาห้ามเขาอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามันเป็นธรรมชาติจังเลย
ทั้งสองคนรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะมีซองมาขัด แต่ทั้งสองคนทำเหมือนไม่รู้ได้ซึ่งนั่นคือการแสดงที่ดี
ซีนที่เราเป็นภาพจำเรามากในทั้งหมด2 EP ผ่านมาคือซีนตอนที่ ตรงนี้ไหม แต่ว่าคือหลังจากนั้นอ่ะ
อ้อนหน้าประตู
ใช่เหมือนเป็นการให้ความมั่นใจ ต่อกันนะว่าแบบว่าเราก็จะคบกันไปแบบนี้แหละเราไม่ต้องเร่งรีบอะไรแต่ว่าเราก็ไม่ต้องอะไรหวือหวาเราแค่อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแก่อะไรเงี้ย เราก็เลยว่าพอมันมาอยู่ในช่วง EP ท้ายๆแล้วมันก็เลยดูแบบว่าเป็นตอนจบที่ดี
ฉันชอบฉากห้องครัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นใน part ของตอนที่ซอนมาขัดเสร็จแล้วอะแล้วต่อคือตอนนั้นเรารู้สึกเลยว่าแบบมันไม่น่าจะแบบ บทอะ คือพอดูแล้วแบบไม่น่าบทนะมันเหมือนแบบมันเหมือนเล่นต่อจริงๆมันเหมือนแบบ คือกลายเป็นว่าเหมือนเราเห็นจิมมี่ทอมมี่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ แต่อีกนิดนึงมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือสายฟ้าซนอะไรเงี้ยคือเราชอบการที่แบบว่าเราเป็นคนชอบความธรรมชาติที่มัน magic moment ที่มันเกิดขึ้นในฉากคือมันจะรู้สึกได้เว้ยว่าแบบว่ามันรู้สึกต่อกันจริงๆมันถึงเล่นได้ถึงอย่างนั้นเนื้อออกมาคือคนเราอะถ้ามันไม่เชื่อว่านี่คือสายฟ้านี่คือซนนะมันเล่นไม่ได้เว้ย
ใช่
เราไปเล่นมาแล้วถูกไหม
ใช่
มันเล่นไม่ได้จริงๆถ้าเกิดเราไม่เชื่อ
ใช่
ถ้าเกิดเราแบบเราเชื่อจริงว่าโอเคเราเป็นคนคนนี้เรากำลังแบบ อยู่ตรงหน้าเขาแล้วเรารู้สึกรักกันมากเลยเราอยากจูจีกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเรา อยากแสดงความรู้สึกนั้นต่อกันแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าแบบมันดีอ่ะมันเป็น magic moment
แต่เท่าที่เราดูเรามีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้นะแต่ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเรารู้สึกว่าจิมมี่เป็นคน lead จะจิมมี่จะมีความ lead บางอย่างจะมีความเป็นผู้นำบางอย่างคือเหมือนกล้าเล่นไปก่อนพอเขา lead มาปุ๊บอะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวรับใช่พอเป็นตัวรับก็ค่อยๆแบบสอดคล้องเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นความลงตัวบางอย่าง
อันนี้จะบอกว่าพี่เติ้ลพูดถูกมากเลยนะพี่ทอมมี่อ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาผมทำอะไรไปปุ๊บอ่ะแล้วเขาต้องเป็นคน reaction กลับมาเขาจะเป็นคนที่ทำได้ดีมากทำอะไรที่แบบว่าพี่ชีวินดูแล้วอันเนี้ยสมเหตุสมผล อันเนี้ยได้อะไร
คือเป็นนักต่อยอดอ่ะ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นคือก็ฉันอาจจะไม่ได้คิดเองหรอกแต่ฉันจะเอาชิ้นงานของเธอมาทำต่อแล้วมันจะดีมากอะไรเงี้ย
เป็น partner
ต่อมานะคะแอนสำหรับแอนจริงๆแล้ว best scene ของแอนก็ทั้งเรื่องเลยก็ว่าได้
มันทั้งเรื่อง
จริงๆคือแต่ละฉากเข้าใจเพราะมันแบบเป็นดีอะอธิบายออกมาไม่ได้แต่มันมีฉากหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบคือฉากอยู่ hallway ที่มหาวิทยาลัย เข้าใจไหมก็ที่ตรงโถงอ่ะที่ทางเดินของ
ที่เขากอดกันใช่ปะ
ใช่ที่เขาบอกว่าที่พี่ทอมมี่ร้องไห้อ่ะฉากตอนนั้นนะมันรู้สึกว่าแบบว่าแบบอย่าทิ้งกูไปนะอะไร feeling เนี่ยเข้าใจว่าแบบว่ารักกันนานๆอะไรอยู่กันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนแบบว่าแบบอย่าแกล้งอีกอย่า
ไม่กล้าสบตาพี่ทอมมี่เลย
ไม่กล้าเขินเอาจริงๆว่าเขินเข้าใจไหม
คือสังเกตทำไมแอนมองเพดานบ่อย
ไม่คือฉันเขินให้ไปเลยป่ะ
มองตาเขาเขาหันไปมองหน้าเธอ
เขาอยากรับรู้ความรู้สึก
โอเคไม่คือฉัน
มอง
ไม่
แดงมากเลย
เฮ้ยเธอคนแรกเลยนะ
ไม่คือฉันเขินเข้าใจใช่ไหมฉันไม่กล้ามองฉันเป็นคนแบบไม่กล้าสบตาตัวจริงค่ะปกติเขาจะไม่จะตกตา ไม่
จะจับหัวใจวาย
ไม่คือแบบ
ไม่แต่เธอหน้าแดงมากเธอรู้ตัวป่ะตอนนี้
เธอหน้าแดงจริงเธอหน้าแดง
มันจะระเบิดแล้วอ่ะมันจะระเบิดแล้ว
นั่นแหละ
ชอบการแสดงของพี่ทอม
ใช่ชอบ
ไม่บอกตาเลย
ไม่ก็จริงๆเพราะว่าตอนสองคนนี้เล่นด้วยกันมันรู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแล้วนั่นแหละ
ไม่ แต่ซีนเนี้ยคือเราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าแบบทอมมี่คือแบบ outstanding มากเพราะว่าจิมมี่แทบจะยืนอยู่เฉยๆแค่แบบส่งไปเบาๆแต่ว่าทอมมี่ก็คือแบบว่าใช้การแสดงเต็มที่เลย
ใช่
อารมณ์แล้วเว้ยเพราะว่ามันแบบเฮ้ยไม่เอาดี
แล้วไม่เล่นแล้วน้ำมืออะไรอย่างเงี้ย
best scene ของเขาไปพี่แบงค์
ยากแล้วคำนี้ สำหรับฉันนะฉันชอบฉากที่เป็นฉากที่จูบกันอะ คือมันทำให้
ก่อน
ทุกฉากเลยทุกฉากเลยเพราะมันทำให้รู้สึกว่าสองคนนี้ทำให้ฉันเชื่อว่าเนี่ยคือการแสดงความรักจริงๆมันไม่ได้ไปแนวทางที่เชิงแบบ18บวกขนาดนั้นมันเป็นความรักที่อบอุ่นที่ความรักที่มีให้กันสองคนนั้นในเรื่องสายฟ้าแสนซนฉันเลยชอบทุกฉากที่เป็นฉากจูบ
อ่ะมาถึงของจิมมี่ทอมมี่แล้ว
อยากรู้ best scene ไหน
พูดในฐานะคนที่เป็นนักแสดงของเรื่องนี้เลย
ค่ะ
best scene ของผมคือซีนที่เล่นกีตาร์ด้วยกันเมื่อกี้คือทั้งเรื่องตั้งแต่ว่า WHY R U กำเนิดมาเนี่ยฉากแรกที่แบบว่าจะทำให้ สายฟ้ากับซนอะได้มาคุยกันจริงจังเจอหน้ากันจริงจังอะมันคือมาจากการเล่นดนตรีอะ
แล้วห้องนี้ด้วย
ใช่ใช่เหมือนมันขมวดปมมาแบบ
จบที่เดิมเนี่ย
เป็นไทม์ไลน์มาแล้วก็ วกกลับมาที่จุดเริ่มต้นอ่ะมันคือแบบสถานที่เดียวกันสถานที่เดิมเหตุผลที่จะทำให้มาเจอกันก็เอามาตัดจบในตอนจบแบบนี้เล่นดนตรีด้วยกันเพลงใหม่ที่เพิ่ง แต่งขึ้นมาด้วยกัน มันทำให้รู้สึกแบบ เนี่ยคือการจบสายฟ้าซนที่แบบสมบูรณ์แบบของสำหรับผมมากมันเลยกลายเป็น best scene ของผม
จังเลยอ่ะ
อยู่ในที่เดิมเหตุการณ์เดิมแต่สถานะที่เปลี่ยนไป
ที่มากขึ้นเรื่อยๆ
กับความรู้สึกที่แบบชัดเจน
ใช่ กดดันแล้วนะเนี่ยกดดัน
ของผมชอบฉากนะครับยัง ทอมเห็นแบบว่า เป็นแบบ ซีนของตัวเองแต่ละคือเห็นแบบตั้งแต่หนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอะครับแล้วทอมรู้สึกว่าฉากที่มันแบบ มันทำให้ทอมให้ซนรู้ว่าซนอะ รู้ใจตัวเองจริงๆอะมันคือฉากตอนที่ผมร้องไห้อะ
ที่กอด
ที่จิมมี่กอดอะฮะมันคือแบบเราแม่งหนีความจริงมาตลอดทั้งชีวิตอะแล้วสุดท้ายแล้วแบบพอถึงจุดที่มันแบบ
ต้องทำเพื่อตัวเอง
จุดต้องทำจริง ๆ แล้วอะจุดถามจริงๆว่าต้องการให้เขาไปจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเอ้ยเราไม่ต้องการให้เขาไปนี่หว่าเราแบบเรารักเขาจริงๆนี่หว่ามันไม่ใช่นิยายหรืออะไรทั้งนั้นนะมันแบบมันไม่อยาก ให้กลับมาเขียนนิยายก็ได้ แต่ขอให้มึงอยู่กับกูได้ไหมอะไรเงี้ยมันคลายปมความเป็นซนไปหมดเลย คือซนแม่งแบบไม่มีการแบบว่ามากลัวมาอะไรอีกแล้ว มันคือการเปิดใจจริง ๆ แล้วในฉากนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ซึ่งตอนที่แสดงอยู่ก็คิดแบบนั้นจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ คือเขาร้องไห้เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ต้องการอะไรบางอย่างเข้าใจไหมว่า
ภาวนาได้ไหมให้ทำอะไรก็ได้ สามารถแลกกับทุกอย่างก็ได้แต่ขอแค่แบบ ให้เขากลับมา
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
โยมจะรู้ว่า
ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะฮะตอนแรกที่การที่ผมกับจิมมี่อ่ะมาเข้าคู่กันได้แล้วแบบคือผมโตกว่าจิมมี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จิมมี่ก็เป็นน้องกว่า เขาโค้ชผมด้วยการที่แบบบอกว่า ผมต้องเป็นคนที่จิมมี่อบอ้อม
ปกป้อง
ปกป้องผมได้ตลอดแล้วผมรู้สึกว่าฉากตอนจิมมี่กอดมันนึกถึงตอนนั้นนะ มันนึกกลับไปถึงตอน
วันที่เวิร์กช็อปกับพี่ก้าวันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
ที่ปิดไฟ แล้วก็ให้แบบสองคนต้องอยู่ด้วยกันจำได้ไหม ที่แล้วพี่ก้าบอกว่า ให้จิมมี่อ่ะกอดพี่ทอมมี่ยังไงก็ได้ให้พี่ทอมมี่รู้สึกว่า
ได้รับการดูแล
เหมือนแบบไม่มีอะไรทำให้อะไรทำอะไรเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันก็แสดงด้วยผลงานที่ออก
ไม่เธอแต่ฉันจะบอกว่า มันคือเรื่องจริงจริงๆนะที่แบบไม่ว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตามแต่ยังไงเราก็ยังต้องการการปกป้องจากใครสักคนหนึ่ง
ใช่คือมันไม่ใช่ว่าเราจะแสดง identity ของเราออกไปว่าเราเป็นผู้ชายเราจะต้องเข้มแข็งปกป้องผู้หญิงตลอดเวลาบางทีการที่เราเป็นผู้ชายอ่ะเราก็สามารถให้ผู้ชายคนอื่นปกป้องเราได้ด้วยเช่นกัน ฉันดีใจวันนี้ฉันดีใจมากเพราะว่าน้องๆคืออินน้องๆคืออินกับความเป็นสายฟ้าซนมากซึ่งเป็นสิ่งที่เราอ่ะ คาดว่าจะได้เห็นและได้เห็นจริงๆเพราะปกติคือเราก็ดูผ่านแบบหน้าจอเราก็แบบอินจังเลยถ้าเราได้เห็นว่าชีวิตจริงแล้วเขาอินกับตัวละครเขาเหมือนที่เราอินกับที่เขาเล่นอ่ะมันคงจะดีมากๆเลยเนี่ยแล้ววันนี้มันก็ได้รับอย่างนั้นจริงๆด้วย
ครับ
วันนี้ก็ต้องแบบว่าเป็นช่วงท้ายแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณจิมมี่และทอมมี่มากๆที่มา enjoy กับเรา
ถ่ายหน้าหน่อยนะขอโทษนะ แล้วเราขอเป็นตัวแทน NUNGNARONG ละกันเพราะว่าด้อมน้องน่ารักกับ NUNGNARONG มากๆขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราเนาะแล้วก็แบบสนับสนุนน้องๆตลอดเลย
อยากจะบอกทุกคนคือความน่ารักของบ้านจิมมี่ทอมมี่ไม่เคยเขาเรียกว่าอย่ามาเร่งเร้าสรุปว่ารัก
ใช่
คือทุกคนรอแล้วบอกว่าไม่เป็นไรแม่
พี่หนูรอได้
หนูรอได้เอาเคลียร์งานให้จบก่อนนะแล้วเดี๋ยว จริงๆคือแบบเราไม่เคยโดนว่าเลยว่าแบบว่าทำไมยังไม่ทำให้จิมมี่ทอมมี่อะไรอย่างเงี้ยทำไมยังไม่เอาจิมมี่ทอมมี่มาเนี่ยเราไม่เคยโดนว่าเลย
ใช่
อันนี้น่ารักมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
วันนี้เราต้องลาไปก่อน
ได้
ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามพวกเรามาตลอดระยะเวลา8 ชั่วโมงเต็ม
<laughs> นานแบบนั้นจริงๆ
มันนานมาก
นี่ถ้าเปิดม่านไปนี่แสงอาทิตย์มาแล้วนะ
นานมากคุณผู้ชมต้องขอโทษจริงๆนะคะที่คลิปนี้ยาวนานไปหน่อยนะคะ
ครับ
ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะและที่สำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งนะคะวันนี้พวกเราทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฝากมีดฟูด้วยนะ
ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัย